ข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้ฤาษี มาบำเพ็ญภาวนาเป็นวันอาทิตย์ ไอเอกกับไอ้กักเรามาซอยปัดกวาด แปลงเมียนให้ มื้อนี้นะสินอนภาวนาอยู่นี่ละ ข้างรถนี่ละ เออนะ เออเอาเอาเอาใกล้ๆกับพ่อไอ้กักเอ้ย เพราะว่าเฮาสิ ผมสิบ่ได้อัน บ่บ่ต้องเอากองใหญ่ดอกเอา เออเออเอาขอบคุณหลายๆ เอากับปัดกวาดเนาะ เอ๊ะผมไปใส่เนี่ยมันจะต้องมีสัญลักษณ์ได้ เออ อันนี้ให้ตั้งซื้อเด้อกกสมพ่อรถนี่เด้อ ชื่อว่า สถานที่ปฏิบัติธรรมฤาษีเอกอมตะ <laughs> เอาป้ายเขียนป้ายเตรียมเขียนมาติด พออยู่ดอกหาวนี่ไม่ดอกเมื่อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นะมันล้มแหละ ดอกแล้วก็เลยเฮ็ดให้มันแปน ก็ผู้คนก็สิได้มาหาเพิ่นอยากมากางเต็นท์กางหยังหนนะ อันนี้หก เออเอาได้การ แค่ไม้กวาดเนี่ยว่าผู้ใดมีไม้กวาดทางมะพร้าวมือลิงมือเสือก็ได้ พี่น้องที่เคารพครับคืนนี้นั้น ผมสิมาอยู่เป็นหมู่ไอเอกแล้วเพราะว่า อันผมอยากมาภาวนา แล้วก็เลย ช่วยกันปัดกวาด ทำความสะอาดนะ อันนี้ผมจะทำทางเดินจงกรมอันนี้นะคืนนี้นะ ที่เดินมานี่ว่าเถอะ ผมที่เดินจากพุ้นไปฮอดพุ้นละ ปัดกวาดเอา สองข้าง โอ้คักคักคัก คือได้นี่ คืนนี้นั่น เนื่องจากว่าผมเคยมากรรมฐานอยู่นี่เลย ก็จะได้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาอุทิศบุญ ให้กับดวงจิตดวงวิญญาณทุกท่าน และกับพี่น้องไทยสกลทุกคนแหละแหละ ผู้ใดที่สิเอาผลหมากรากไม้ น้ำท่ามาถวายก็เอามาเด้อ ที่ให้ได้บุญ มีความสุขกายสุขใจ ที่ให้ถึกเล็ก สาธุเด้อให้ถึกเล็กเด้ออย่าปู่เทวดาทุกองค์เด้อ เจ้าปู่เจ้าเขาเจ้าดอนขอให้ถึกเลข ทุกคนเด้อผู้ใดสาธุก็ได้ เฮ็ดพระใหญ่ใส่จักองค์ซะบ่ ว่าสิหายบ่นี่เฮ็ดพระใหญ่ให้ คือคือคือ เอาให้ได้บุญทุกคนเด้ออีกเด้อ สุขกายสุขใจเจริญก้าวหน้าได้ใจนะบ่อยากให้ไปไสปะนี้ แต่จังว่าสิยากเวียกทั้งอบจพวกก็บ่จักดอกเนาะ แต่ถ้าพอ เฝ้าเฉพาะน้ำมูนี่ผมก็ว่ามันหลายแล้วได้นี่เวียกเดี๋ยวนี้เมื่อยแล้วได้นี่ เออเอา พิจารณาเด้อเจ้านายเด้อ เผาใบไม้เผาขยะให้ เพื่อความสะอาดแล้วก็เฮ็ดทางเดินจงกรม นี่งานหลายได้นี่ ไอเอกเราอยู่นี่ผู้เดียวก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้ เวียกกันปีนหน้าปีนหลังปลูกกกไม้กุ้งตอกดูแลสารพัด เห็นมีหมู่มาอยู่น้ำเด๋ไปได้ไดเอกเอ้ย มีกำลังใจแล้ววะ เออซอยกันแล้ววะคนละไม้ละมือ ดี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  มีกำลังใจนะแม่แต่มื้อนี้หัน เลี้ยงอ้อมมื้อนี้นะ <laughs> ถือมา เออกับกาแฟเอากาแฟมาปะไว้ให้แพ็คหนึ่ง สามสี่สิบซอง ธรรมดาแหละ คนเฮาก็ต้องซอยเหลือกัน ผู้ใดมีหลายนะก็เอามาแบ่งปันผู้ใดมีน้อยเฮาก็ ประหยัดใช้เอาก็เกื้อกูลกันไป นี่ครับ อันนี้ไม้ดอกว่าเด้อมันล้มทับบ่ได้มาบักมาฟันผู้ใดได้ เอออันนี้พอเผาใบไม้แต่ซื้อ บ่ได้เสียหายอย่างดอกพี่น้องเอ้ย บ่ทำลาย มีแต่สิซอยกันพัฒนาให้มันเจริญนี่ ต่อไปนี่อาจจะเป็นอุทยาน ดอกทองกวาวอุทยานดอกอินทนินน้ำอุทยานดอกหางนกยูงได้ สีแดงสีเหลืองไปแล้วนี่นะ นี่เด้อเนี่ยไอเอกเราเฮ็ดทางเดินจงกรมให้ผมได้เนี่ย ไอเอกไอกักสองคนโอ้ยอยากให้สองขั้นเด้ <laughs> ขึ้นเงินเดือนให้ซะบ่นี่ เบิ่งนี่ ไอเอกเรามีจิตศรัทธา เฮ็ดให้ฤาษี เดินจงกรมคืนนี้ อ้าวสร้างหนทางพระนิพพาน ทำบันเดืองเขาก็ความหน้าเอาเนาะ เออเอา
โอ้สองแผ่น
โอ้ยสมพอมันหนักอันนี้ ซ้อนกันอยู่โอ้ยไอ้กักเรามาซ้อยมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ได้ครับเป็นวันพักผ่อนไหน อันนี้แหละจิตอาสาแท้แหละ แต่เพิ่นว่าว่า เห็นนั้นฤาษีมาบำเพ็ญภาวนาก็หาได้ตัวดีนำกัน <laughs> ก็ซ้อยกันนี่แหละเนาะ บ้านเมืองบ่แม่นของไผเด้ของไทเฮาเนี่ย ซอยกัน ลมก็เย็น ม่องนี้มันเป็นม่อง ไอ้วางม้าหินอ่อนเก่าหนะนะครับ อันนี้มันก็เลยมีหินอันนี้วางปู่อยู่แต่ว่าถมดินมาแล้วละ ต่อไปพันปีปฏิหาว่าเป็น สมบัติโบราณนี่แหละเนาะหันฟังอยู่นี่นะ บ่ได้ฟังเด้อสุเด้อขุดเอาดินไป <laughs> ขุดเอาหินไปเฮ็ดทางเดินจงกรม โอ้ยคักคัก เทวดาทุกพระองค์เด้อมาชื่นชมอนุโมทนาบุญนำเด้อ ผู้ทำหนทาง ให้กับผู้บำเพ็ญภาวนา นับเบิ่งดูหาได้จักก่อน อ้าวตอนนี้ทางเดินจงกรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาที โดยฝีมือ คุณเอกคุณกัก สองคนนี่แหละเป็นผู้อุปถัมภ์ ที่ให้ตะกรุดรุ่นแรกฤาษีเอกอมตะ <laughs> ให้ตะกรุดเด้อ นับเบิ่งดูหามีจักก้อนได้จักเก้า อ้าวคือได้อ่าลองลองพุทโธ นี่ไอ้กักเราเป็นลูกศิษย์วัดได้เราบ่ได้กินเหล้ามาสิบสี่สิบห้าปีแล้วได้ เราบำเพ็ญภาวนาได้ สถานที่แห่งนี้เนี่ยบ่อยากให้มีการ สิบเจ็ดบ่โอ้เอาอีกสองจะไปได้ให้มันได้สิบเก้า โลกุตละธรรมเก้าประการนะนะ นี่กันลมกันไฟให้ไอเอกเราเฮ็ดให้นะ โอ้เป็นภาพประวัติศาสตร์ บ่เคยมีผู้ใดมาบำเพ็ญภาวนา หากสิมีฤาษีนี่แหละมา <laughs> ฤาษีพหน้าตาหล่อซะด้วย ช่วยไม่ได้เป็นเรื่องของธรรมชาติ ยามเย็น ที่ดอนลังกา พระอาทิตย์ ใกล้จะลาลับฟ้า สายลมค่อนข้างจะรุนแรง อีกไม่นานตะวันก็จะลับไป เหลือไว้แต่ความสงบสงัดของธรรมชาติ ที่จะหาไหน ได้ยากยิ่ง นอกจาก หนองหานสกลนคร โดยเฉพาะ ที่ดอนขามดอนลังกา